หลังจากที่ลงคลิปการติดตั้งกำแพงสำเร็จรูปไปเมื่อครั้งก่อนนะก็มีหลายๆท่านถามว่าการติดตั้งแบบนี้จะแข็งแรงไหมฮะก็ต้องพูดกันตามตรงนะว่าการก่อสร้างที่แข็งแรงเริ่มต้นจากรากฐานที่แข็งแรงนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยนะแบบนี้ก็คือการทำกำแพงไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะแต่ถ้าต้องเป็นกำแพงที่รับน้ำหนักทำเสร็จแล้วต้องขนดินใส่ขนดินเพิ่มอันนั้นต้องเทคานคอดินเพื่อเพิ่มความแข็งแรงก่อนนะแบบนั้นนะกรณีที่ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากก็ใส่แผ่นสำเร็จไปแบบนี้นะฮะเราต้องแยกกันระหว่างกำแพงกันดินกับกำแพงสำเร็จรูปนะกำแพงสำเร็จรูปกับกำแพงกันดินราคาจะแตกต่างกันพอสมควรนะถ้าเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องขนดินใส่ขนดินเพิ่มเราก็ใช้กำแพงสำเร็จรูปแบบนี้นะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินนะฮะนี่ฮะจะเป็นทับหลังนะถ้าเป็นกำแพงกันดินต้องเททับหลังนะแบบนี้จะเป็นแผ่นสำเร็จรูปเลยนะใส่ทับหลังเสร็จเทปูนกอกตีนเสาฮะใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นนะการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ